สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะรวบรวมนะครับเป็นชุดดับนะครับที่ทำมานะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับจะ ได้ ดูนะครับในจุดเดียวเลยก็คือในคลิปเดียวเลยนะครับเพราะว่าผมแยกออกไปมันจะเยอะนะครับก็มาดูชุดนี้นะครับ ชุดดับนะครับ วันศุกร์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดดับวันพฤหัสนะครับชุดดับวันพฤหัสล่างอย่างเดียวนะครับอันนี้คือเป็นชุดดับประจำวันก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับก็คือดับล่างเฉพาะล่างอย่างเดียวนะครับมาดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมคลิปนี้นะครับหมายถึงว่าชุดดับนี้ผมเคยให้ไปแล้วนะครับผมนะผมให้ไปแล้วก็คือให้เป็นคลิปเลยเป็นชุดดับ ประจำวันนะครับถ้าใคร จะเข้าไปดูนะครับคลิปย้อนหลังก็พิมพ์คำว่าชุดดับประจำวันนะครับล่างนะครับเป็นชุดดับประจำวันเฉพาะล่างอย่างเดียวมาดูของวันพฤหัสนะครับนะอันนี้เนี่ย นะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นวันพฤหัสนะครับผมวันที่16 กันยาเป็นวันพฤหัสนะครับออก90นะครับผม นะครับอันนี้คือชุดดับนะครับชุดที่ไม่มาล่างนะครับนี่ อันนี้นะครับผมนะ ของงวดที่ผ่านมานะสำหรับงวดนี้นะครับก็คือตรงนี้แหละเนี่ยนะครับนี่คือวันศุกร์นะครับวันศุกร์นะอันนี้คือวันศุกร์นะครับไม่มาล่างนะครับชุดดับไม่มาล่างก็คือผมเขียนให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือชุดดับไม่มาล่างก็ มีแบบนี้นะครับนะแคปไว้เลยนะครับผมแคปไว้เลยนะ และก็ชุดดับ ตรงนะครับชุดดับตรงอันนี้คือบนล่างนะครับไม่มาทั้งบนและไม่มาทั้งล่างนะครับ ชุด2ตัวเท่านั้นนะครับไม่มาบนไม่มาล่างนะครับ นะครับนี่ได้20ชุดนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูย้อนหลังนะครับผมทำไว้นะครับมี2ชุดด้วยกันผมรวมให้แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมด20ชุดนะครับ อันนี้เป็นชุดที่2นะครับนี่ผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่17มกรานะครับก็คือให้ดูย้อนหลังเลยนะครับนะครับงวดล่าสุดก็จะได้แบบนี้นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเนี่ย7 9 8 0 9 1 0 2 1 3 2 4 3 5 4 6 5 7 6 8นะครับนี่ผมก็ รวบรวมไว้แล้วนะครับนะ รวบรวมไว้แล้วนี่ นะครับมาดูชุดที่2นะครับชุดที่2นะ ชุดที่2ก็ อันนี้ครับนี่คือชุดที่2นะ อันนี้ อ๋ออันนี้ชุดที่1ครับชุดที่1นะครับนี่ชุดที่1นี่คือชุดที่2อันนี้ชุดที่2นะครับนี่ชุดที่2นะชุดดับบนล่างชุดที่2อันนี้ชุดที่1นะครับ นี่ชุดที่1นะครับชุดที่1ก็จะได้แบบนี้นะครับนี่07 18 2 9 3 0 4 1 5 2 6 3 7 4 8 5 9 6นะครับนี่ แบบนี้แหละ และก็ อันนี้ก็เป็นชุดที่2นี่ครับ อันนี้คือชุดที่2 7 9 8 0 9 1 0 2 1 3 2 4 3 5 4 6 5 7 8 6 8นะครับอันนี้คือชุดที่2นะครับ ผมก็รวมให้เรียบร้อยนะครับ20ชุดด้วยกันนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว แคปไว้นะครับแคปไว้นะครับผม ไม่มาวันศุกร์นะครับไม่มา อ๋อ ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> ชุดที่ไม่มานะครับชุดที่ไม่มางวดประจำวันที่1ตุลาบนและล่างนะครับนะตรงอันนี้คือดับตรงนะครับดับตรงตรงนะครับ ถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อให้ซื้อตัวกลับนะครับนะอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่น68นะครับมันเป็นชุดดับถ้าอยากซื้อนะครับให้ซื้อเป็น86นะครับนะ และก็ อันนี้บนล่างนะครับบนล่างนะชุดตรงตรงนะ อันนี้ ชุดดับล่างอย่างเดียวนะครับอันนี้ชุดดับล่างอย่างเดียวนะครับก็เอาไว้พิจารณานะครับถ้าท่านไหนมีเลขตามนี้ก็ ถ้าชอบนะผมแนะนำให้ อย่านำไปใช้หรือว่าอย่าไปใช้เยอะนะครับก็คือ ติดไปนวมไว้นะครับนะแต่ถ้า มั่นใจก็ ลองดูครับผมนะไม่เสียหายนะครับก็อาจจะมีหลุดอาจจะมีเข้านะครับนะแต่ชุดดับ อันนี้ผมชุดดับของผมตั้งแต่วันที่17มกราคม64นะครับ2ชุดนี้รวมกัน20ชุดนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวแคปไว้นะครับแคปไว้นะ แคปไว้เลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ